สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ
เจ้าดี
อยู่รถ
มาปูไว้มาปูไว้ไปเอามาปู
ครับผม
เติม
สามคลิปแล้วครับ <laughs> การใช้
พี่เราพายรถแห่พี่น้องเอ้ย
เอ๊ะใช้รถแห่กับมีบ่
มีสิ พบกับเอก
เจ้า
เอกเศร้า
เก็บปานี่
บัวมันมาจอดกัน
ถ้าจะขวามานางน้ำมาเลี้ยงจะได้สิเดาได้
เอาเลยสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ฮอดแล้วครับฮอดงานแล้วครับ บ้านละวา บ้านละวาอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นครับผมเพิ่งมาถึงครับ ลงรถ นี่เวที อันนี้รถเวทีนะครับกำลังสิ แปลงร่าง ทรานส์ฟอร์เมอร์ครับ
เขาออกไปหมด
ทรานส์ฟอร์เมอร์ เดี๋ยวเราชาเบิ่งก่อน ไม่เคยเห็นกัน ครับบริเวณงาน รถหมอลำมาหอดเบิ่แล้วครับ มาหอดทุกคันแล้ว แต่ว่า กำลังเริ่ม ตั้งเวที หาเบิ่งก่อนผมก็บ่เคยเห็นคือกันทรานส์ฟอร์เมอร์ บ่เคยเห็นเพิ่นตั้งบ่เคยเห็นเพิ่นกาง ปีกรถ นี่ทีมงานคอนวอยครับ ทีมงานคอนวอยกันแน่นอนครับ มาฮอดกับพักผ่อนก่อน เศร้าเมื่อยเศร้ามีแห้งครับผม บริเวณงานครับ มื้อแลงผู้อยู่ไกลอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อบ้านละวาครับ ตำบลอีหยังบ่ แต่ว่าอำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นครับผม ทีมงานครับ ทางพ่ออาทิตย์ครับ เสียงหยังคือเสียงบั้งไฟ ตะไลบ่เขาจุดตะไลบ่ โอ้การใช้ จองพื้นที่แล้วครับ
ผู้ว่าราชการอำเภอบ้านไผ่นี่ก็เป็นหมู่กันกับฉันเรียนนำกันตั้งแต่อยู่ป.6
อีหลีน่ะ
แม่น หลวงพ่ออยู่วัดนี้ฉันก็หูจัก
เป็นหยังอ่ะ
กินซอยจุน้ำกันสุกี้
กินเอากินกิน
เขาจักเธอบ่
กิน
จัก
กินซอยจุกันหลวงพ่อ
อาจจะหลงข่อย
เอา
เพราะตะกี้นี่น้ำกันตั้งแต่เป็นน้อยๆแม่
มาบ้านก็อยู่บ้านไผ่
ตะกี้ข่อยบ่งามกว่านี้ฮะ
บ้านอยู่บ้านไผ่
บอยอยู่ละเอ็ด
ก็ได้มาอยู่
อันนี้เที่ยวแม่
ผู้ใดก็
ประยุทธ์
ประยุทธ์ใด
ฮะ
ประยุทธ์ใด นะครับทีมงานทีมงานน้องคอนวอยครับ เอาเบสมานำเสยติ
เมื่อกี้เนี่ยรถมาตลอด
เอาบ่
เนี่ยเราถามหาอยู่ที่ไปซื้อหม้อซื้อแง้มอะไรมันครบเลย
เอาเบสมานำครับน้อง ทีมงานคอนวอยครับ พายเบิงแม่ค้าทั้งนี้หน้างานครับ คุณครับรถแห่กำลังสิเข้ามาข้างนอกอันนี้แม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าครับหน้างาน กำลังตั้งร้านครับ ยังแดดร้อน ถ้าคุณเป็นทีมงาน แดนเซอร์ครับมาถึงอ่ะหาหมองพักผ่อน จองมองไฟมองมัน
ล่ะ
เมื่อยปะ
เมื่อยปวดแล้วเนาะ
แต่ยักใหม่มาขึ้น
จะไม่ได้จะไหม ไม่ได้มาค้าใหม่ปานนั้น
แม่นบ่
ลิ้นแหก นี่ยังโทษ
ท่านนี้ก็จะเป็นทีมงาน รถบัสครับ มาจอด อยู่เนี่ย ทางศาลาวัดนะครับแล้วก็ พากันลงนอนนี่เลย ข้างล่างหอระฆังกับปูสาดนอน นี่ด้านนี้เป็นแม่ค้า อันนี้ก็เป็นแม่ค้าครับข้างศาลาไง เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ